พันแบบใดหะแม่เล่าสู่เราฟังดู
อ้าวแม่พันว่า พี่ปอบเนี่ยเขายังไทยเพื่อนน่ะไปนอนในน้ำว่ะ
โดยโดย
นอนในบ่อน้ำบ่อเขาคือว่าเฮ็ดหลี่เนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยว่าไปโจมไปกับเจ้าเลย
โดยโดย
พอนี้ไม่ใช่แม่แน่ว่าแบบเจ้าอย่าไปอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมามันก็ยังลงไปทางว่ะทำดูแม่จะว่าเชื่อ
โดยโดย
โอ้ยว่ะ อันทางอาจารย์ไอ้มาลำลังว่ะ อันพี่ปอบแล้วเขาเล่าให้ว่า
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน เบิร์ดสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ้อกับน้องพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้ก็เข้ามาหาน้องอุทัยเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้เข้ามามื้อนี้ทางพ่อตู้เพิ่นจักเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ่อตู้ โอ้ สบายดีเจ้ายอมรับว่าขยันเนาะพ่อตู้เนาะโอ้แข็งแรงหลายพี่น้องเอ้ย ว้ามาบัดนี้พี่น้อง แป้นเอิดเติดพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากว่ามื้อก่อนนะเฮามาซอยน้องเพิ่นทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วเนาะขึ้นเฮือนใหม่เฮือนงามเพิ่น ว้าเพิ่นสั่งน้ำมาพี่น้องเอ้ย สี่ถังผู้สามสิใช้บัดนี้เนาะเพราะว่าเฮาใส่น้ำหลายมื้อขึ้นเฮือนใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้สะอาดสะอ้างคือเก่าพี่น้องเอ้ย
น้ำกินบ่บ่เห็นเขาอยู่เขา
โอ้ทางแม่ตู้เพิ่นกะพี่น้องเอ้ย
หาเอา
สบายดีแม่
สบายดี
โดย ว้าพี่น้องเอ้ย
เขาไม่มา
แม่ตู้อัน คัดอันนี้พื้นบ่
พัดพื้นไม่ใช่พัดอันนี้มือเช้านี่จะเอาไว้ทูนบอกกินข้าวมาแรง
โอ้ เจ้าเจ้า ถือว่าเลื่อมมาบๆเนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้
คักหลายพี่น้องเอ้ยพู้นแหละมากับบ่เท่คือเก่า
โดยสบายดีเด้อี
สบายด เจ้าโดยโดย
สบายดีไหมตู้
สบายดี
โดยบ้าทางขึ้นบันไดนี่ คักเอาอีพี่น้องมาเลย
<laughs>
เป็นลาย
เหลื่อมมาบๆเนาะแม่เนาะ
ลายดอกไม้เนาะ
เพิ่นดีใจได้เฮือนงามนั่งเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนั่งเข้าเลยโอ้
โดยเดี๋ยวจะเราจะขึ้นเล่าเบิ่ง
ย
นั่งรูปเบิ่งอยู่บ่แม่
เมื่อคืนนี่นะ3 โมงแม่จะอยู่ก็บ่
อยาก
โอ้เป็นแนวใดฮะแม่
ได้
การลื่นเลย
อารมณ์อะไรอ่ะ
โอ้เมื่อคืนนี่ลม
ว้าเจ้าบุคคลเมื่อบ่อารมณ์อ่ะ
แม่นแม่นฝนตกเมื่อคืนนี่แต่กะ อันนอนเฮือนใหม่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยแม่ว่าไปสั่งเด้จะบ่าลมก็เราก็จะพูดพี่อยู่มานางอุทัยกับพ่อเพ่เว่มันยังแม่ว่ะเดี๋ยวเบิ่งเอาไปทางใดเบิ่งไปทางใดวะก็เขาไปนอนอยู่ไหม
<laughs> โดย
ไปแก่
มีดิ้ง
เขาจ้ะ
บ่ติงเลย โอ
บุดิ้งก็ยังย่านได้ไหมนะย่านเพื่อนตัวนี้ปัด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 อยู่อ้าว
้ แม่นแม่เอ้ย โดย กะ ถ้าว่าลมแรงก็เฮาก็บ่พาวนอนก็ได้แม่เอ้ยเนาะเพราะว่า
ว่าบ่นอนซ้ำ
แม่นอยู่ว่าเฮือนเฮาเฮือนใหม่เฮือนงามก็
จงแจ้ง
ลมก็ย้านคือเก่าหั้นแหละเนาะแม่เนาะ
นะย่านอะไรแม่นะ
โดยโดย
เจ้าว่าใช่บุบบุบบุบ พอบอกว่าข้าที่โค้งออกมาแล้ว
อืม <laughs> พ่อตู้ว่าบ่ติงเลยเพิ่นว่า
เอาบ่จริงแล้ว
คิดว่า
ได้เฮือนงามแล้วฮอดบ่ติงเลยเนาะแม่ตู้
เพื่อนนอนบ่จริงแม่มันยังย่านอยู่ดีเลยแม่นะ
โอ้ โดยแม่นแม่เอ้ยเฮาก็ย้านคือเก่าลมเฮาย้านลมเฮาน่ะ
ย่านอันนี้ลมแม่นะ
เพราะว่า เฮาเคยถูกเฮือนเฮาแต่ก่อนลมเคยพัดไปแต่เฮาอยู่ละเก้าเนาะ
แม่ แม่นะ
ฟันดีฟันเด็กจะบอกฟัน
แม่เนี่ย
โดย
เอาเพื่อนเขาอยู่ละเก้าเนาะ
แม่นแม่น
รังกะซีเนี่ยไปจนเบิดเห็นบ่เพื่อนอันข้างทั้งหัวเนี่ยไปจนเบิดบ่เขาขุดเด็กนะ
<laughs>
บ่ย่านนี่เลย
โดยทางน้องเพิ่นไปไสแม่มื้อนี้
ลาบจะพูดเนี่ย น้องผมไปเก็บแด้
โอ้เก็บดักแด้
โน่
ดักแด้นี่หรือว่านอนผีเสื้อเนาะแม่เนาะบ้านเฮาเพิ่นมักขัวกิน
ทั้งผู้นายบ่
หลาย น้องละตีไปเก็บอยู่มื้อก่อนน่ะ
เจ้าฝันเมื่อคืนนี่บ่
ได้บ่เป็นอันได้แล้วของชามเนาะ
โดยนอนเฮือนใหม่น่ะพันหยังแม่
ป้าชื่อบ่เลยจ้ะ
พันปลา
นี่นั่นก็คือมันหน้ากับ
เพิ่นว่าเรียกความ
เรียกอันนี้แหละ
เป็นวันจันทร์
เรียกหน้าก็เรียกแม่ป่า
เลขนาคกับเลขแมวป่า พันแบบใดหั้นแม่เล่าสู่เราฟังดู
อ้าวแม่พันมา พี่ปอบเนี่ยเขายังไทยอยู่อะ
โอ้พันน่ะผีปอบน่ะเข้าน้องอุทัย
โน่
โดยโดย
แม่กุ้มจะว่าพอปุ๊บคือ
โดย
เนี่ยเพื่อนไปนอนในน้ำว่ะ
โดยโดย
นอนในบ่อน้ำบ่อเขาคือว่าเฮ็ดหลี่เนี่ย
บ่าว
โอ้ยเดี๋ยวว่าไปโจมไปกับเจ้าเลย
โดยโดย
พระมีมาช่วยแม่แน่ว่าแบบเจ้าอย่าไปอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมามันก็ยังลงไปอยู่
โอ้
ลงไปแม่ว่ะ
โดยโดย
แม่ไปจมหัวทางหลังจะเป็นพี่ช้างว่ะถามดูแม่จะว่าเชื่อ
โดยโดย
โอ้ยว่ะ อันทางอาจารย์ไอ้มาลำลังว่ะ
เบิ่งก่อนพี่น้อง
อันพี่ปอบแล้วเขาเล่าให้ว่า
โอ้ โดยโดย
ไปเบิ่งไปหันบุลงหันนะ
อันถือว่าผีปอบนี่แปะใส่ปลา
แปด
ปอบปลาปอบแปด
ปอบแปด้
โอ เนาะพี่น้องก็ถ้าว่าไผมักซื้อพี่น้องเนาะก็
แม่โอ้
ให้ซื้อลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเลขปลา
ย พ่อจะช่วยปลุกแม่แม่ลุกเลย
เลขปลากับเลขแมว
เรียกหน้าก็เรียกแมว
เลขนาคกับเลขแมวพี่น้องเอ้ย ซื้อก็บ่ให้ซื้อหลายเนาะแม่ตู้เนาะ
โอ้เนาะ
โดยซื้อพอประมาณพี่น้องเอ้ย
แม่ก็อยากว่า
เสี่ยงโชคเบิ่ง
แม่ก็ว่าอยากไปซื้ออยู่
เลขอันปลากับเลขหยังก็แม่
เรียกปลาก็เรียกแม่บ้าปลานะ
เลขปลากับแมว โอ้นาคบ่พ่อตู้
เรียกหน้าก็แม่ปลานั่น
โดยโดยเสี่ยงเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าอันแต่เฮาก็บ่อยากสนับสนุนปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเลขเรื่องหวย
บอกไปสนับสนุนเดี๋ยวครับ
แต่ก็
แปลความพันสุพัง
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะบางเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภก็มีเนาะแม่เนาะขึ้นเฮือนใหม่
พ่อไปว่าจะกินพี่ช้างว่ะ
<laughs>
เอากินพี่ช้างไปปลุกโอ้โหกุมกับพี่ปอบสิหักคอมันว่ะ
โอ้
ถามพี่ปอบมึงไปพายเองก็ว่าที่เลยมาเขา
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนเนาะแม่เนาะก็คือทางพระควันนี่จักมื้อเพิ่นน่ะ3 มื้อบ่แม่
อื่นแล้วแม่สิมา
โอ้ม้างเอาไว้ในหัวเนาะแม่เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เข้ามาทางในพี่น้องเอ้ย ถือว่าเนาะเกลี้ยงงามคือเก่าทางน้องสาวหล่าเฮาอุทัยเพิ่นเมี้ยนมัดพี่น้องเอ้ย
มีไผนอนแล้วบ่นี่
อันนี้เป็นอัน อีหยังพี่น้องเป็นถ้วยเป็นบ่วงเนาะเพิ่นเอาขึ้นมาไว้นี่เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันมีห้องครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เครื่องของ
นี่แหละถือว่าหลายพอสมควรเครื่องของที่ว่าซื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นกล้วยอ้อยสอยปี้พี่น้องเอ้ย โอ้ อุน้ำนี่ก็อุน้ำคำพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เงินมีแต่คำเบิดอันนี้คักแลคักแลพี่น้องเอ้ย ข้าวเต็ม กระตาพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวเปลือกข้าวสารมีหมักอึหมักโตนเนาะฮีตคองประเพณีลาวเฮาก็คือกับฝั่งไทยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ พู้นแหละอันนั้นก็เป็นพาขวัญเนาะพี่น้อง ถือว่าได้เฮือนงามเฮือนคักแล้วแม่ตู้เพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ และก็มี FC เพิ่นพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่าอันเรื่องปลั๊กฟืนปลั๊กไฟแหละแต่ว่าน้องเพิ่นก็ต่อไฟนำเขาพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่นี่เย็น
เพิ่นก็สิต่ออันปลั๊กตู้เย็นเพิ่นเนาะพี่น้อง นี่แหละเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเข้าไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นตู้น้ำตู้แช่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวน้องพามีไขเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังเนาะ <laughs> ใส่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อก่อนนั้นเพิ่นเอาไว้ทางลุ่มเนาะพี่น้องของอยู่ของกินเฮาก็แนะนำแม่ตู้เพิ่น
สาวเมืองก็มีแต่ปวกกิน
บัดนี้ก็ถือว่า ได้แหละพี่น้องเอ้ย
มันอยู่เนาะ บ่ไหวบึด
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเพื่อนเพิ่นเนาะพี่น้อง ออนซอนแฮงออนซอนหยังพี่น้องออนซอนแบบประตูเพิ่นสะอาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้หัวบ่ฝนตกนี่ หัวบ่
หัวมัน
เฮือนซานเพิ่นเฮือนเก่าเพิ่นเนาะอันนี้
มา
ถือว่าคักหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทางฝั่งนี้เนาะพี่น้องสามเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามีเพิ่นมีงบเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเพิ่นเข้ามาก็ อันซาใจน้องพามีเนาะพี่น้อง เฮ็ดกั้นอีกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ ห้องหนึ่ง น่าจะเป็นห้องน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเพิ่นนี่ ถือว่ากว้างแฮงเนาะ ถ้าว่ากั้นอีกห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยกั้นห้องอันนั้นก็จะปะอันไว้เฮ็ดห้องโล่งเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องครัวพี่น้องเอ้ยถือว่า กว้างแล้วก็ใหญ่แฮงเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่น นี่แหละเนาะ ถือว่าเดินเพิ่นก็กว้างขวางแฮงพี่น้องเอ้ย กว้างเนาะ บ้านเฮาเอิ้น กว้างแล้วก็สะอาดสะอ้างดีพี่น้องเอ้ย เสาเพิ่นนี่ก็เสาใหญ่แฮงเนาะ เสาแต่กี้พู้นแหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พ่อตู้เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆ เพิ่นก็ได้ แต่ก่อนน่ะ พวกอันเพิ่นไล่ซุมเฮาหนีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนอันซุมเฮาอยู่นำกันแต่ก่อนแหละ เพิ่นจ้างหนีพี่น้องเอ้ย จ้างแต่ก่อนเงิน 1 ล้านกีบเนาะพี่น้อง สังกะสี 20 แผ่น กะพ่อตู้เพิ่นมาซื้อเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ เสาแต่ก่อนนี่กะ มันก็บ่แพงคือเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนเนาะ แม่นหยังกะ ถ้าว่าอันมันก็พอซื้อแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีแต่แนวแพงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เศรษฐกิจทุกมื้อนี่ก็ย่ำแย่ลง <laughs> โดย ฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำສ້າງເນາະພີ່ນ້ອງ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายท่าน เพิ่นว่า เจาะน้ำนี่สิได้บ่ เพิ่นว่าบ่อนนี้เนาะพี่น้อง เจาะลำอันเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นนี่แหละ เพิ่นจ้างคนขุดแต่ก่อนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ เดี๋ยวน้องพามีสิให้เบิ่งเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำສ້າງเพิ่น เพิ่นสิขวัดใหม่บ่เนาะพี่น้อง พู้ ถือว่าเลิกแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่องเบิ่งนี่กะถือว่าหวาดเสียวแฮงเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้หาจะเป็นกระต๊อบลุงของน้องอุทัยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละกระต๊อบเพิ่น ป้า พี่น้องเอ้ย ปวกกัดปวกแหนเบิดเลยเนาะ ลุงเพิ่นก็น่าจะบ่มีครอบครัวพี่น้องเอ้ย ถือว่าทรุดโทรมเบิดเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิให้เบิ่ง นี่แหละ เพิ่นนอนในนี่บ่ อันนี้เนาะ ถือว่าเพิ่นก็บ่มีครอบครัวพี่น้องเอ้ย ซาเฮามาแต่ละเทื่อก็บ่เห็นว่าสิมีลูกมีเมียเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อาศัยอยู่กระต๊อบนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เซเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าลมมาแฮงก็น่าจะล้มเนาะ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ป๊าด แหนงหน่อไม้พู้ สะออนเด้พี่น้องเอ้ย งามงามเนาะ เป็นตาแกงคือหยังนี่แหละพี่น้อง นี่เนาะ น้องพามีสิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ถือว่าคักแฮงเนาะ เดินเฮือนเดินซานเพิ่นพี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้างคักหลาย เพิ่นนอนในนี่บ่เนาะพี่น้อง อันนี้คือสิมีแมงงอดแท้อันนี้
เห็นบ่ บ่
โดยเฮาเบิ่งอันนี้อยู่ประตู เฮือนนั่นทางอันลุงน้องอุทัยเพิ่นเนาะ
จ้างเขาต่อ
ประตูระวังเด้อ อันนี้เทื่อมากลางค่ำกลางคืนแคมๆ อันนี้นะ
มานะ
โดย
นี่
กุญแจลบเบิดนี่
เขาสิขุดหน่อย เขาสิใส่ท่อ
โดย
ขุดท่อ
เพิ่นสิขุดใหม่บ่ประตูนี่นะ
ขาอ่อนเลยพี่น้อง
เขาไม่เอา
เขามาเบิ่งแล้วบ่จ้างคนบ่พ่อตู้
จ้างจะบุญจ้างไง
โอ้โดยโดย
นี่
โอ้พี่น้องเลยเนาะ
แม่นหากินเขา
จักเม็ดนี่นะพ่อความลึก 9 เมตร
เก้าเมตร
ตกลงไปในซบบ่สวยเลยได้นี่ <laughs> มีแต่ดินเป็นชั้น
ตายเลยตายเลย
อ๋อโดยโดย
ชั้นเนาะ พลานพี่น้องเอ้ย
ลูกชายผู้ตายเนี่ยคุณ
บ่
ผู้ตายทุกข์ไม่เนี่ย
โดยโดยทางบ่าววันน่ะบ่
คุณเดียว ทั้งหิวทั้ง
โอ้มะม่วงมาพี่น้อง
แก่ เฮ้ยสั่งกินมาเลยละ
สุกอยู่บ่พ่อนี่สุกอยู่บ่
อาหารต่อยมั้ง
โอ้ตอนน้ำใหม่เป็นสะออนนี่เนาะงามดิ
น้ำมันน้ำมันชุ่มน้ำ
โดยโดย ดินเจ้าในฮอดคาใดพ่อ
นี่
ขาหกหกหาบ่ระวังได้พ่อตู้เอ้ยไปใกล้นะเลอะระวังอันนั้นได้
นี่ นี่นี่นี่
เดี๋ยวบางที่สิพาเพิ่นน้องมาเบิ่ง
นี่
ใช่พ่อตู้
นี่หลัก หลักนี่
โดยโดย
นี่
ขานี่เนาะพ่อเนาะ
หลัก พูดขาวๆนี่บางใหญ่
โดยโดย
นี่
โดย
35 เมตร
35 เมตรถือว่าแต่ก่อนนี่ก็ยังบ่ได้คุ้งบ่น้ำนี่นะพ่อยังเนาะ
อัน บ่
ถ้าว่าอันเพิ่นขุดนี่ได้บ่
มันไม่ถึงนะ บอกว่าจะดังถึง
มันสิถึงแล้วเนาะ
มันมีน้ำนะ
โอ้โดยโดยถือว่าใกล้สิถึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ใกล้นะ
ป้าโอ้ เอาใส่เบิ่งพี่น้องถือว่า หวาดเสียวแฮงเนาะ ก็ดีใจนำพ่อตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่สิได้นำสร้างใหม่แล้วไผก็คือว่าได้ยินคร่าวๆว่าสิได้แล้วบ่แม่ตู้
โดย
โอ้เฮาดีใจนำแม่เอ้ย นี่แหละบัดเฮือนอันนี้เด้ซะแม่สิม้างบ่หรือว่าแนวใด
เออแล้วพอแล้วเจ้านี่แล้วแม่จะสิได้มายังจะเก็บเชือกลงมา
โดยโดย ถือว่าเซเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเชฟเชฟก็ไม่ได้มาเชฟหัวลูกเอ้ย
โดย
ว่าหาอยู่ยังบ่คู่ยังบ่โคก
ถือว่าค้ำไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ว่ายังเอายังกะชีออกเลยบอกว่าคู่ยังบ่รอด
โดยน้องลั่นเพิ่นไปเฮียนบ่แม่มื้อนี้
ไปเฮียนไปนั่นไปเฮียนแต่เช้า
โดยโดยแม่ตู้เพิ่นก็ดีใจแหล้วพี่น้องเอ้ยได้เฮือนงามแล้วบัดนี้
โอ้ยพอจะอยู่จะเช้าลูกเอ้ยเป็นน้ำชายเพิ่นมา
<laughs> โดยโดย
เจ้าพามาเขาจึงได้เฮือนคำนี้ลูกเอ้ยเขาถูกย่อมือยังวะ
โดย
น้ำคำน้ำชู
<laughs> เฮาก็ดีใจนำแม่เนาะบ่คิดว่า สิมีมื้อนี้วันนี้
บ่คิดแล้วว่าจะเป็นมื้อนี้นะลูกเอ้ย
โดย
ความหาทุกข์หายากตะกี้ก็บ่ได้คิดแล้วว่าจะเป็นแบบนี้
โดยโดย อ่ะจังได๋ก็ลูกก็มาเยี่ยมมายามคือเก่าเนาะแม่เนาะหลังจากขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วเมื่อวานนี้ก็มาซอยน้องเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงก็ถือว่าซอยเรียบร้อยเนาะแม่เนาะซอยจนสิ้นสุดพี่น้องเอ้ยถึงว่าเฮาสิบ่มีหยังให้กันก็เอาเหือเอาแฮงเนาะแม่เนาะซอยเหลือกันพี่น้องเอ้ย้
โดย โดย โดยก็เบิ่งกันแล วลูกเอ้ย
ค่ะว่าบ่เบิ่งยามนี้จักสิเบิ่งยามใดเนาะแม่เนาะ
แม่นล่ะ
โดยโดยอ่ะจังไดก็อยู่ดีมีแฮงแม่เอ้ยมื้อหน้ามื้อในสิมาลิ้นนำใหม่เนาะสบายดี
โดย
เจ้าโด
สบายดี
ย